มันมีรูปกากบาทอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
มันจะแสดงถึงความเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างครับมาอันตรายนะครับเพื่อนๆพวก
อ๋อ
วางระเบิดพวกเนี้ย
อ๋อ
วางระเบิดอย่างเช่นพม่าวางระเบิดเนี้ยอันตรายนะ
โอ้โห
แต่ถ้าคนที่เข้าป่าแล้วไม่รู้ที่ไม่รู้ทางแล้วก็
ก็เดินกันมาได้เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ รู้สึกว่าขาเนี่ยชาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เหมือนว่าจะใกล้ถึงต้นตอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่ผมกับพี่เด่นเดินกลับมาเนี่ยฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับผม ครับ แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องหัก
กล้ามใช่
กล้ามเขานะพี่เด่น
ใช่ครับ หักกล้ามเลย ครับผม
หักกล้ามแล้วก็แทงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมสอนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มากับพี่เด่นนะครับผม
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้ครับ
พี่เด่นจากช่องคนแบกเป้นะครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมแล้วก็พี่เด่นเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตามหาต้นตอของแม่น้ำนะพี่เด่น
ใช่ครับ
นี่นะครับเพื่อนๆครับ แม่น้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับผม
ครับ
ครับ นี่เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเดินขึ้นไปจนสุดแม่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าต้นตอของแม่น้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ น้ำมันน่าจะผุดขึ้นมาจากดินใช่ไหมครับพี่เด่น
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องไปดูครับ <chuckles>
อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าทาง <laughs> มันจะไปสุดเมื่อไหร่นะครับผม
ครับ
ก็น่าจะไกลนะพี่เด่น
ใช่ครับดูท่าทาง
<laughs> ก็
<chuckles> เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นห้วยใหญ่แล้วเนาะ
ครับ แต่ว่าเรา
ก็ครับ
ก็จะเดินไปให้ถึงนะครับผมวันนี้
ใช่ครับ
ครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม
ครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับ เรากำลังจะเดินผ่าน ต้นตะเคียนยักษ์นะครับผม นี่ ด้านนี้นะครับเพื่อนๆครับ
ต้นนี้ใช่ไหมที่ตกมัน
ต้นนี้ด้วยนะครับผมที่ตกมันนะครับตะเคียนตกมันนะครับผม โอ้ใหญ่มากๆนะครับ ผมเชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับผมที่ยังไม่เคยเห็นต้นตะเคียนตกมันนะครับ ไหนๆผมก็ผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับผม ว่าตะเคียนตกมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นมันของต้นตะเคียนนะครับตะเคียนตกมันนะครับ ต้นเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใหญ่มากเลยพี่
โอเคเดี๋ยวผมจะดูจับมันเขาให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่เป็นมันของต้นตะเคียนนะครับ แต่ว่าต้นตะเคียนเนี่ยเท่าที่ คนแก่บอกผมมาเนี่ยถ้าเราไม่ไปโค่นหรือว่า ไม่ไป
ทำลายครับ
ทำลายเขาเนี่ยเขาก็ไม่มาทำอะไรเราหรอกนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งทางด้าน ส่วนบุคคลเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับพี่ๆเพื่อนส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนซึ่ง จะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับเปลือกของมันก็จะเป็นเปลือกของมันจะแตกนะครับ แล้วก็เมื่อต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เมื่อมันโตมันมีขนาดใหญ่แล้วนะครับก็มันจะเกิดจากน้ำหรือว่ามันของ ต้นไม้ชนิดนะครับจะออกมานะครับแต่ถ้า เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านความเชื่อนะครับก็จะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับตะเคียนตกมันนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็มี สิ่งต่างๆที่อยู่นะครับ
โอเคครับผม
นี่นะครับเราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะครับแค่มาอธิบายให้คร่าวๆนะครับพี่เพื่อน
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปพี่เด่นเราไปกันต่อไหม เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำเนี่ย ยังสงสัยจะต้อง ยังจะต้องไปอีกไกลนะครับ น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมกับพี่เด่นนะครับก็เดินกันมาได้สักพักแล้วนะครับผม เหงื่อนี่แตกหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่ายังไม่ใกล้จะถึงต้นตอของน้ำเลยนะครับน้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับผม เป็นไงครับพี่เด่นเหนื่อยไหมครับผม
เหนื่อย ดีขึ้นเลยครับ เหนื่อยนิดนึงครับผม
ไปครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับผม ตอนนี้นะครับผมกับพี่เด่นก็ได้มา หยุดอยู่ที่2สายแม่น้ำนะครับ ก็จะมีแม่น้ำไหลลงมาจากนี้สายหนึ่งนะครับ แล้วก็ไหลลงมาจากด้านนี้สายหนึ่งนะครับ ผมกับพี่เด่นเนี่ยปรึกษากันว่าเราจะไปสายนี้นะพี่เด่น
ใช่ครับ
ครับ เราจะขึ้นไปให้สุดสายเลยนะครับผม เราจะไปดูต้นตอของแม่น้ำนะครับ ครับ แต่ว่าข้างหลังผมเนี่ย มันมีรูปกากบาทอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
มันจะแสดงถึงความเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างครับมาอันตรายนะครับพี่เพื่อน
อ๋อ ครับ มันเป็นสัญลักษณ์อันตรายใช่ไหมพี่เด่น
ถ้าอันตรายอย่างเช่น พวก วางระเบิดพวกเนี้ย
อ๋อ
วางระเบิดอย่างเช่นพม่าวางระเบิดเนี้ยอันตรายนะ
โอ้โห
แต่ถ้าคนที่เข้าป่าแล้วไม่รู้ที่ไม่รู้ทางแล้วก็
อืม ครับ
ไม่รู้อะไรนี่คือเราต้องศึกษาก่อนนะครับเวลาเราเข้าป่านะครับ
อ๋อ ครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตามสายนี้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่เด่นก็เดินกันมาได้ นานแล้วนะครับผม รู้สึกว่าแม่น้ำเนี่ยก็จะเล็กลงแล้วนะครับ น้ำก็น้อยลงแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับเพื่อนๆครับ ผมเจอรังต่อนะครับผม
อืม
ข้างบนนี้นะครับ รังเบ้อเร่อเลยนะครับผม ครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นลูกมะตาลนะครับ ลูกมะตาล
ป่า
ลูกมะตาลตกนะ
ใช่ครับ
พี่เด่นเต็มเลยนะครับผม
นี่เราสามารถกลับไปทำเมนูได้นะครับพี่เดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
กลับไปทำเมนูลูกหนึ่งนะครับ
อืมครับ
เพื่อในค่ำในเย็นนี้นะครับ
นี่เลยครับเพื่อนๆนั่นเป็นต้นของเขานะครับผม ครับ ตกเต็มเลยครับเพื่อนๆครับ ลูกนี้ยังดีอยู่นะครับผม
ดีอยู่
ไป เราลุยกันต่อครับพี่เด่น ครับผม ผมกับพี่เด่นนะครับ ก็เดินกันมาได้เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ รู้สึกว่าขาเนี่ยชาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เหมือนว่าจะใกล้ถึงต้นตอแล้วนะครับ น้ำมันไหลน้อยมากเลยนะครับผม โอ้ นี่หรือเปล่านะพี่เด่นต้นตอของมัน
ใช่ต้นตอของน้ำเลย ห้วยที่เราดื่มกิน นะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆครับต้นตอของน้ำนะครับผม ก็ข้างบนจะไม่มีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวางกระเป๋าพักกันก่อนครับพี่เด่นเอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยผมแล้วก็พี่เด่นนะครับ
ครับผม
ได้มาถึง
ต้นตอของน้ำ
ต้นตอของน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นตอของน้ำนะครับผมน้ำมันไหลออกมาจากดินครับผม ครับมันก็ไหลออกมา เล็กๆนะครับผมแต่ว่ามันไหล ออกมาหลายจุดนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมน้ำไหลนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม นี่นะครับ น้ำมันไหลออกมาจากหินจากดินนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับข้างบนก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับผมครับ ก็ น้ำที่เพื่อนๆเห็น ลำห้วยน้ำเยอะๆใหญ่ๆนะครับก็มาจากตรงนี้แหละนะครับผม
อืมต้นตอ
ต้นตอของมันก็เล็กเล็กแค่นี้เองนะครับนิดเดียวนะครับผม
แต่ก็มารวมตัวกันเนาะ
แต่ว่ามันก็รวมตัวกันก็กลายเป็นแม่น้ำแอ่งขนาดใหญ่นะครับ
ใช่
ครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมกับพี่เด่นก็จะ หาที่แคมป์นะพี่เด่น
ไปหาที่แคมป์
ไปหาที่แคมป์กันนะครับผม เดี๋ยวเราสองคนขอนั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะ เป็นเขตของพม่าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเขตจะเป็นเขตของพม่าแล้วเขตไทยแล้วก็พม่าอยู่ถ้าไปฝั่งนู้นนะของพม่าแต่ยัง
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมกับพี่เด่นก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ต้องไปหาที่แคมป์กันนะครับผม
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวต้องไปหาที่แคมป์ประกอบอาหารหุงข้าวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทั้งเหนื่อยทั้งหิวเลยนะครับผม
แล้วก็ฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว
อ๋อ
ฝนอาจตกหรือไม่ตกเราก็ไม่ทราบนะครับเราต้องรีบแล้วเนาะ
อ๋อ ครับโอเคครับเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันดีกว่าครับผม
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่ผมกับพี่เด่นเดินกลับมาเนี่ยฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวต้องหาที่หลบฝนก่อนนะครับผม บอนกวน น้ำหนาว โอเคครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยฝนได้ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ผมกับพี่เด่นเนี่ยก็ได้ช่วยกัน รีบสร้างที่พักนะครับผม ก็เป็นแคมป์เก่าของเรานั่นเองนะครับ ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะหุงข้าวกินกันแล้วนะครับ ครับ เพราะว่ามันก็ดึกเย็นแล้วนะครับผม ครับ มาเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหุงข้าว พี่เด่นเนี่ยก็จะทำกับข้าว
ใช่ครับ
นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับ เราจะ ต้มไข่ด้วยนะครับผมวันนี้ เราก็ใส่ลงไปในข้าวเลยนะครับ ปิดฝาแล้วก็ ต้มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่เลยครับ ไข่ไก่นะครับผม
เป็นไข่ไก่นะครับ
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
<laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นแกงมะตาลนะ
ใช่ครับมะตาดครับ
มะตาลที่เราเก็บมานะครับ
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ใบบอนกวน
ใบบอนกวนนะครับเพื่อนๆครับถ้าอยากรู้วิธีทำเนี่ยก็ไปดูที่ช่องของพี่เด่นได้นะครับผมครับ
ใช่ครับ
มาพี่เด่นมากินข้าวกันดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชิม
ครับผม
แกงใบบอนกวนให้พี่เพื่อนดูกันนะครับผม
อืม
ครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าแกงเนี้ยเป็นแกงของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ใช่ไหมพี่เด่น
ใช่ครับเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งครับ
เป็นอีกเมนูหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงนะครับผม นี่นะครับ
อืม ซึ่งคนที่ทำไม่เป็นเนี่ยมาจะคานนะครับ
ตอก อืม
ถ้าคนที่ทำเป็นเนี่ยมันจะไม่คานนะครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้ว เครื่องปรุงของ แกเมนูใบบอนนะครับก็จะมีแค่รสเอ้ย
อืม
ชูรสเกลือแล้วก็
อืม
ของเปรี้ยวครับ
อืม
ของเปรี้ยวอย่างเช่นมะนาวก็ได้
อ๋อ
มะขามเปียกก็ได้นะครับ
อ๋อ อืม
ร้อนก็ไม่ใช่หนาวก็ไม่ใช่ก็
เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยผมกับพี่เด่นก็กินข้าวเสร็จกันไปได้สักพักแล้วนะครับ เราก็นั่งผิงไฟกันอยู่นะครับผมครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมกับพี่เด่นก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปส่องปูส่องปลากันนะครับผม ก็
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้ปูได้ปลาหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะเอากลับมาทำเป็นอาหารพรุ่งนี้เช้านะพี่เด่น
ใช่ครับ
ถ้าได้เยอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปจับกันเลยครับผมไป
ปูใช่ไหมน้องสอน
ปูครับผมเฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้วิชาจับปูมาจากพี่เด่นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องหัก
กล้ามใช่
กล้ามเขานะพี่เด่น
ใช่ครับ ต้องหักกล้ามเลย ครับผม
หักกล้ามแล้วก็แทงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าปูตัวนี้เนี่ยเป็นปูตัวผู้นะพี่เด่นใช่ไหมครับ
ตัวเมียครับตัวเมีย
อ๋อตัวเมียอ๋อถ้าตัวผู้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ครับ จะเป็น สามเหลี่ยม
ครับ
สามเหลี่ยม ยาวครับสามเหลี่ยมยาว
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค อืม โอเคเรียบร้อยครับผม เราใส่ถุง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม นี่นะครับผมเจอแล้วครับ อืม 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 เรียบร้อยครับผม ถุงแล้วพี่เด่น
เบอร์เรีย
นี่นะครับผม
เดี๋ยว
อะไรนะพี่เด่น
พี่ดูก่อนอ๋อ
อุ้ย ตาเขาหลุดเลย
ใจอันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย
โอเคครับผม ได้มาอีกตัวแล้วครับ
จับเลย <laughs> ใช่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ จะออกสามเหลี่ยมยาวครับ
ได้แล้วครับผม
ได้อีกแล้ว
โอ้ปลาอะไรครับพี่เด่น
ปลาก้างครับ
อ๋อ นี่
ตัวใหญ่อยู่นะครับ
ตัวใหญ่อยู่นะครับผม
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะครับ
ไปไหนแล้วพี่เด่น
นั่น จับจับกล้ามปูเลย
โอเค นี่
นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับซึ่งตัวเมียเนี่ย
นี่จะ
มันจะหน้าท้องแบนๆนะครับแล้วก็กลมๆออกวงรีนะครับ
อ๋อ ครับอุ้ย โอเคครับผม เราพอยังพี่เด่น
พอแล้วครับ
พอนะโอเค ก็ นี่ได้มาขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม ไปพี่เด่นเรากลับกันดีกว่าครับผม โอ้โห นี่เลยครับเพื่อนๆครับปูแล้วก็ปลาที่ผมกับพี่เด่นไปหามาได้นะครับ โอ้โห ได้ถ้วยหนึ่งเลยนะครับผมจะได้จานหนึ่งเลยนะครับ โอเคก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ เนี่ยผมกับพี่เด่นก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับผม ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม นี่วิธีการ แกะปูใช่ไหมครับพี่เด่น
ใช่ครับ ก็เราก็ จับตรงนี้นะครับแล้วก็จะตรงนี้ดึงมันออกมาอย่างนี้ฟาบนะครับ
อืม
นี่แล้วก็ล้างครับ ซึ่งที่เหลือเนี่ยมันทั้งมีมารของมารแล้วก็
อืม
มันจะมีขี้ของมันนะฮะเราต้องดึงออก
อืม
เนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
นี่เป็นแกงมะตาลนะครับเพื่อนๆครับเป็นแกงเก่าที่เมื่อคืนเรากินไม่หมดนะครับผม ก็เช้านี้เราก็อุ่นอีกทีนะครับ แล้วก็ใส่พวกปลาพวกปูเข้าไปนะครับ โอ้โหนี่เลยครับเพื่อนๆครับปูสดๆจากธรรมชาติเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้นะครับกับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นปู สดๆเลยนะครับผมครับที่ผมกับพี่เด่นไปหามาเมื่อคืนนะครับ นี่ก็จะเป็นแกงมะตาลนะครับใส่ปลาแล้วก็ใส่ปูนะครับ นี
อันนี้ก็มันปูครับ
่ เป็นมันปูนะครับผม นี่ก็แกงอะไรนะพี่เด่น
บอลกวน
อ๋อแกงบอนกวนจากเมื่อวานนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าครับผม นี่เลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะลองชิมมันปูให้ดูนะครับผม เดี๋ยวดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ขมๆมาพี่เด่นพี่เด่นเอาขี้มันออกหมดไหมเนี่ย
ไม่มันต้องกินกับข้าว
<laughs> เหรอ แล้วก็นี่ก็ปูนะครับผม นี่ครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
อย่างนี้เลยนะครับผม มันหวานแล้วก็มันๆครับ อร่อย โอ้เด่น
อืม เป็นไง
ตอนนี้นะครับผมกับพี่เด่นเนี่ยก็ได้กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยเราสองคนก็จะเก็บของเก็บที่พักเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแล้วก็พี่เด่นด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผม ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ